สวัสดีครับ เอกรถบ้านนะครับ วันนี้มาพบกับ Mitsubishi Attrage นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขทะเบียนเป็นจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าเราได้ทำการซื้อขายก็จะได้เลขนี้ไปเลยนะครับ ทะเบียนเลขทะเบียน สองหกสอง นะครับ รถสวยเดิมทั้งลำนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ โปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ แถมแม็กใหม่ให้หนึ่งชุดนะครับ สามารถเลือกลายแล้วใส่กลับบ้านได้เลย อ่านี่ครับ ดูรอบคันกันก่อน สวยๆเลย คนซื้อต้องไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ คนค้ำประกันสามารถติดได้นะครับ รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะครับ ถ้าคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นไปอายุงาน หก เดือนนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเครดิตขอให้รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันครับ อ่าเราดูภายในกันนะครับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆ เลขไมล์วิ่งน้อยนะครับ นี่เลย สำหรับลูกค้าที่เคยซื้อรถจากเอกรถบ้านไปนะครับ แนะนำเพื่อนมานะครับ จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ คันละ ห้าพัน บาทนะครับ รถสวยบอกต่อนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ เรามาดูด้านหน้ารถนะครับ ตัวนี้สามารถพับกระจกได้นะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ราคาที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ คนซื้อต้องไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ คนค้ำประกันสามารถติดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลายล้อแม็กไว้ให้ดูนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด แปด ลายนะครับ เลือกได้หนึ่งลาย ชอบลายไหนใส่ลายนั้นนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ สามเจ็ดเจ็ด นะครับ สองสองสองห้า นะครับ เอกโคราชนะครับ นะโอเคนะครับ สวัสดีครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหก กิโลนะครับ อันนี้เป็นภายในของ Mitsubishi Attrage นะครับ ปี สองพันสิบสี่ มาดูห้องเครื่องกันต่อครับ น็อตไม่ขยับนะครับ รถสวยแท้เลยเดิมแน่นอน ครับห้องเครื่องก็จะสวยๆน็อตไม่ขยับนะครับ อืม